เปิดตัว All New TMAX 2025 มีอะไรใหม่ต่างจากตัวเดิมยังไงไปดูกัน เครื่องยนต์ยังเหมือนเดิม 562 cc 2 สูบเรียง Double Overhead Camshaft 4 วาล์วต่อสูบ เกียร์ CVT พละกำลัง 47.6 แรงม้า แรงบิด 55.7 นิวตันเมตร ความเร็วสูงสุด 175 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถังน้ำมันจุ 15 ลิตร น้ำหนักตัว 221 กิโลกรัม รูปโฉมภายนอกปรับใหม่หมด และมีการเพิ่มออปชันเข้าไปได้แก่ ระบบ brake control พ่วงด้วยกล่อง IMU 6 แกน ทำให้เบรกได้อย่างมั่นใจในทุกการขับขี่ ระบบตรวจสอบแรงดันลมยาง ระบบนำทาง Garmin แบบฟรี ผ่าน Garmin แอปและ map นำทางขนาดใหญ่บนหน้าจอ ล้ออลูมิเนียม Machine Forged คลัตช์ปรับปรุงใหม่ การทำงานลื่นขึ้น จับไวทั้งรอบต่ำและความเร็วต่ำ ท่อไอเสียปรับปรุงใหม่ ทำให้เสียงกระหึ่มเร้าใจมากขึ้น ระบบกันสะเทือนแบบปรับ preload rebound ได้ ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ใหม่ 4 ดวง UI หน้าจอปรับมาใหม่ และระบบ Cruise Control ที่ปรับมาใหม่ ปรับความเร็วขึ้นลงได้ทุกๆ 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยราคาค่าตัว All New TMAX ในประเทศไทยจะมีด้วยกันอยู่ 2 ราคาคือ tmax ธรรมดา 539,000 บาท และ tmax Tech Max 569,000 บาท รถใหม่แต่ราคาเท่าเดิม และนี่ก็คือ